เอ้า หมูไอ้ดิวคือมีหู มีน้ำขาวๆพร้อม แสดงว่าเราหมักนมเด้นี่ จังซี่นี่ มันต้องย่าง
อู้หยาสมาปรุง
ไอ้เมีย มื้อวานนี้ไอ้ไปไสมา
เอ้า โอ้ไอไปหาแม่ มันกับวันแม่แล้วไอ้ก็ไปทดแทนบุญคุณน่ะดูดนมแม่มาเนาะ
ให้ฟ้าถามเนี่ยไอ้ดูดนมแม่ไอ้จักปี
ไป2 ปีตัว
ไอ้ดูดนมแม่แค่2 ปี
เออ
แต่ไอ้ดูดนมฟ้ามาเป็น10 ปีไอ้บ่คิดสิทดแทนอีหยังแน่บ่ ฮะ
ว่าไปสนิคน ผู้ใดโทรเขา ฮัลโหลมีหยังอีกไอ้ไปใส่อีก อ๋อกัน อู้ไปกับไปวะ สมีเด้อนะเดี๋ยวไปเดี๋ยวไป โอ้
ไอ้เมียสิไปไสอีกบ่นี่
เอา ก็ไอ้ดิวดิ จักเล่าเอิ้นไอ้ไปหยังบุนี่
ไอ้ดิว
เออ
บักดิวบักนี่อีกแล้ว
ไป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  เราเอื้อนไหมไปก่อนกัน เอื้อนไปหยัง
ผู้ใดดีวะ มีบีโอ้ยมีบีกับเบิ้งเราแหม สาวใดนี่ โอ้มันกัดโอ้ยกัดนมใหญ่โพด บ่บ่บ่เปลี่ยน อุ้ยสาวพร อู้เบิดอารมณ์ใหม่เอ้ย ไผโทรมาแล้วนี่ เบิดอารมณ์เว้ย What's up ยังไง ฮะยังอีกฮะไอ้เมียจะไปดิเอา เมียเราไปน้ำมันนี่เฮ้ยไปอยู่บ่เออเดี๋ยวไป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 เดี๋ยวผมไปนี่ละ เออเท่านี้ละ เฮ้ย เสียลมณ์เบิดหามเลย เฮ้ยเมียเมียกลับไป หากินเมียเมียกันนะ
การสิตั๋วคนมากินเหล้า มันบ่แม่นเรื่องยากเลยตั่วหนิ <laughs> บักเมบักทิว เสร็จกูแท้ล่ะ
ไอ้ดิวไปใส่ละ เอ้า ไอ้ดิว
ยัง
เอ้า
นั่นเดี๋ยว
ซุมนี่คือมาเร็วแท้วะ
เป็นอิหยังก็คือว่าคือเสาสงเสาแต่เดี๋ยวนี้เป็นอิหยังเอิ้นพวกผมมาหยังเนี่ย
ก็คือว่า มันก็เป็นแบบ มันบ่ไหวมัน คือผู้หญิงส่วนแม่
มึงเอาแล้วเนี่ย
เอ้าเป็นอิหยัง
ทำงานมันจะสำคัญ
เบิ่งเอากันแม่
วันมัน
โอ้ยเจ้าเป็นอิหยังนี่ก็บอกเว้าดีๆนะเพียง เป็นอิหยัง
ที่จริงมันบ่มีหยังดอก อ้ายอยากชวนซุมโตมากินเหล้าซื่อ
อ๋อ อาจารย์กับปะกลับเฮา
ๆโอ้ยเดี๋ยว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 
อิหยัง
โอ้อยู่เป็นมวยก่อนเนาะมีเนาะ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 
ไอ้ดิว เจ้าส่วนข่อยมากินเหล้านี่ เจ้าก็มาชวนข่อยมากินเหล้าคักๆเนาะ
อืมแม่นอยู่ เออว่าแต่หวานกับแก้มเลยพี่
โอ้ยกับแก้มน่ะมันมี แต่มันทันได้เฮ็ด
เอ้าเจ้าคือว่าเฮ็ดซั่นน่ะ
กูค้าน
เฮ้ยเฮียนเจ้าแหม คือบ่ให้เมียข่อยไปเฮ็ดนั่นน่ะนั่งดมยาหยังอยู่นี่
มันเฮ็ดไปอยู่ติเดี๋ยวนี้แม่
เว้ยที่หนึ่งในตำบลพุ่นเด้
เอาคัน
เย้ว
เอาสิฟ้า มันมีหมูอยู่โลหนึ่งในตู้เย็นน่ะ ไปรังสรรค์อาหารมาไปเฮ็ดให้ซุมอ้ายมากินเลย
ไปเฮ็ดนะเออบอกง่ายแต่ว่า
โอ้ยเมียมึงคือบอกง่าย
เบิดอยู่กับข่อยคือ
เอ้ยมันก็ให้เกียรติให้เกียรติอายุอีฟ้านะ
เอ
เออ
เอ้า หมูไอ้ดิวคือมีหู มีน้ำขาวๆพร้อม แสดงว่าเราหมักนมเด้นี่ จั่งซี้นี่ มันต้องย่าง
เฮ้ยมึงคือได้เมียงามแท้วะเมีย
โอ้ยธรรมดาเด้มึงแต่หน้าตาข่อยนี่ไอ้
มันจะเหลือยิ่งงาง
เออดูดีปะคักนี่
จะเหลือยิ่งงางวะนี่
ฮะ
กวน
โว้ยมันมาจากหน้าตาล้วน
คู่แข่งเบาจีเอ้ยคู่แข่งเจมส์จีเลย
ๆเฮ้ยก็จังสั้นนั่นแหละ
จีมันเกือบได้
เอาจริง
อิจฉาหน้าผมบ่คั่น
ใช่ใช่
อันของเราเบาจีของเจ้านั้นยังเหรอพี่
เออหน้ากูก็ต้องถอดเดี๋ยวค่อย
นั่นแหละผมก็โอ้ผมก็บ่ให้เว้าซะเถอะผมก็
โอ้ยบ่ต้องบอกดีกว่า
ฮะ
เออมึงจำได้ว่าสมัยเป็นบ่าวอ่ะมึงตีบักฮานั่น
ฮะ
เฮ้ย
โอ้ไป เป็นตาแซ่บบ่ล่ะฝีมือเมียผมอ่ะ
มา
ซิมเมืองซิมเมือง
เอากินกิน
จะเสียบตัวละ
โอ้สุดยอด
ซิมเมือง
มาซิมึงเขา โอ้
เอา
หั่นไม่พร้อมเลยนี่
ซุปปะเนี่ย
สุก แซ่บบ่
น้ำแตกปากในปากเลย
เอาพี่ ซุปจะซุปไปกินเนี่ย
โอ้ย ทานกินเลย อ้ายอิ่มแล้ว
เอา
แซ่บบ่เด้อนี่
เอาเลยเอาเลยอ้ายอิ่มแล้ว
ผมให้ผมบอกว่า รสชาตินี่แบบกลมกล่อม นุ่ม
นุ่มไม่ดีมันนี่ยำมันขาดยากเลย
ไม่กินพร้อมเลย
กินยัง
หอมๆแซ่บ
หอมนมแล้วใส่นมไป
อ๋อ นม
แล้วหมักนมไป
นี่ดิหมูหมักใส่นมน่ะ
โอ้แซ่บเนาะ
เอ้ย
มันชุ่มฉ่ำเนาะชุ่มฉ่ำผิดปกตินะ
แซ่บบ่หนูเฮ็ด
ครับ ใช่ เดี๋ยวผมถามมาสอะ
วางเลย
บัดยามเจ้ามีอารมณ์อะ เจ้าเฮ็ดจังได๋ ไว้ฮู้จักเจ้ามานี่ข่อยพันได้เห็นเจ้ามีเมียเตี่ยอยู่
โอ้ยเรื่องแบบนั้นมันสิไปยากหยัง ซื้อหมูมาโลนึง จ่อหูแล้วก็นำมันเลยเด้อ หมูที่เหลือน่ะเฮาเก็บใส่ตู้เย็นไว้ถ้ากินมื้อรุ่น
แม่นยังบ่ได้เอามาให้กินนี่แซ่บอยู่ดิ
เอา แต่สูว่ามันแซ่บบ่ล่ะสูกินจนสิเบิดจานแล้วนี่
อย่าบอกเลยว่า
อย่าเพิ่มมากอย่าเพิ่มมาก ฝากเลี้ยงลูกอ้ายเด้อ
โอ้ยยังอยู่